ข้อห้าร้อยห้าสิบสามส่วนคาถาว่าด้วยนิพพานมากมาในอรรถกถาอายตนะวิภังค์โดยพิสดารอรรถกถาอรหัตผลสูตรว่าเพราะพระอรหันต์ย่อมเกิดขึ้นในที่สุดแห่งราคะโทสะและโมหะสิ้นไปฉะนั้นพระสารีบุตรเถระจึงกล่าวพระอรหันต์ว่าธรรมเป็นที่สิ้นราคะธรรมเป็นที่สิ้นโทสะธรรมเป็นที่สิ้นโมหะอรรถทั้งสามมีธรรมเป็นที่สิ้นราคะเป็นต้นย่อมเป็นชื่อแม้ของพระอรหันต์ด้วยประการฉนี้เพราะฉะนั้นอรรถทั้งสามมีธรรมเป็นที่สิ้นราคะเป็นต้นเป็นชื่อแม้ของพระอรหันต์ฉันใดคำว่านิพพานแม้นี้ก็พึงทราบว่าเป็นชื่อของพระอรหันต์ฉันนั้นการบรรลุก็ดีความพิจารณาก็ดีซึ่งนิพพานนั้นชื่อว่าการกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานตามที่กล่าวแล้วการกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั้นพึงทราบว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุแห่งการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมก็อัตภาพอันบุคคลพึงเห็นเฉพาะท่านเรียกว่าทิฏฐธรรมในคำว่าทิฏฐธรรมสุขวิหารเหตุโตนี้ความถึงพร้อมด้วยอรหัตผลอันเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในอัตภาพนั้นชื่อว่าธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมการบรรลุอรหัตชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุแห่งการบรรลุธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมนั้น